มาต่อกันที่ราศีมิถุนกันบ้างดีกว่า ราศีมิถุนเป็นยังไงบ้างครัชงานเงินรักโชคเรียงจากงานก่อน
ราศีมิถุนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นดาวเจ้าเรือนเขาเป็นดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยก็เป็นดาวแห่งความคิด
อือฮึ
เพราะฉะนั้นราศีมิถุนจะเป็นคนที่แบบเหมือนคิดเก่งเป็นจอมโปรเจกต์
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องงานเนี่ยก็จะเป็นการวางแผนมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมา 2-3 ปีเนี่ยเขามีปัญหาในชีวิตค่อนข้างเยอะคราวนี้ โอกาสเปิดแล้วเพราะว่าดาวพฤหัสโคจรไปตำแหน่งลาภะก็ดวงได้งานใหญ่ในรอบ12 ปี
อือฮึ
กับสิ่งนี้เลย
ในรอบ12ปีเลย
ในรอบ 12 ปีนะครับใครที่ตกงานไม่มีงานก็จะได้เจองานที่แบบเหมือนใช่แล้วตัวเองทำแล้วรู้สึกว่าแบบสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบ born to be รู้สึกว่าตัวเอง
อือฮึ
ชอบตรงนี้ครับเพราะฉะนั้น
ก็คือหาทางของตัวเองเจอ
หาทางตัวเองเจอต้องเลือกอันที่เราชอบด้วยตัดสินใจแบบนี้เลยครับอะไรที่
ตัดสินใจแบบนี้เลย
ชอบจะทำได้จริงๆจังๆของราศีมิถุน
อย่าไปฝืน
อย่าฝืนนะ
อืม
ถ้ารู้สึกไม่ใช่ต้องรีบออก
โอเค
<laughs>
ได้ส่วนเรื่องของเงินเป็นยังไงบ้างครับ
ส่วนเรื่องของเงินคือ เงินก็คือดาวพระจันทร์นะครับผมและคราวนี้การเงินของเขาถูกดาวเสาร์เล็งมา2 ปีครึ่ง
อือฮึ
เสาร์ย้ายไปแล้วการเงินก็เลยทำให้มันสภาพคล่องดีขึ้น เรื่องของหนี้สินก็มีการแบบทยอยปลดหนี้ออกไปเดี๋ยวจนหมดเลยนะฮะก็ถือว่าการเงินอยู่ในช่วงดีครับ
อือฮึ เด่นเรื่องหนี้นี่แหละ
เรื่องหนี้เนาะฮะครับผม
เนาะถ้าเกิดว่าไม่มีหนี้ก็เงินก็จะเยอะกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นก็จะเคลียร์ได้ถูกไหม
ครับผมแต่ปัญหา มันเกิดจาก 2-3 ปีที่มีภาระหนี้ขึ้นมานะครับผม
อ่าฮะ โควิดด้วยนู่นนี่นั่นแต่ปีนี้ก็คือทุกอย่างเปิดกว้างแล้วเปิดแล้ว
ครับ ทุกอย่างเปิดกว้างครับ
ครึ่งปีหลังนี่ กำลังจะมาแล้วอ่ะเรื่องของรักเป็นไงบ้างครับ
ฮะ ความรักคือดาวศุกร์นะครับคราวนี้คู่ก็ควรจะเป็นคู่ที่ได้คู่ที่หน้าตาดีคู่ที่มีเสน่ห์ดูเด็กนะครับ
อืม ได้หน้าตาดีด้วย
หน้าตาดีด้วย
และได้เด็กด้วย
ได้เด็กด้วย
สองต่อเลยนะอันนี้ไม่เอาเงินก็ได้นะ
นะฮะ ไม่เอาเงินก็ได้ใช่ไหมเอา
<laughs>
แต่เขาก็ต้องดูแลคู่เพราะว่าคู่เขาเด็กกว่า
อ๋อ ก็เลยต้องมีเงินด้วย
ฮะต้องเป็นจอมโปรเจกต์ต้องคิดอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเลี้ยงเด็กไม่ไหวถูกไหม
ใครเกิดราศีมิถุนนะเม้นมาหน่อยว่าตอนนี้ยังไงบ้างอ่ะเรื่องของรักไปแล้วเรื่องของโชคเป็นไงบ้างครับ
<laughs> โชคลาภดาวพฤหัสโคจรเข้าตำแหน่งลาภะนะครับก็ถือว่าเกณฑ์ในจังหวะเด่นเนี่ยคือพอดีว่าดาวพฤหัสคือการงานโชคเรื่องงานมาแล้วหนึ่ง
อือหือ อ่าฮะ
แต่คราวนี้โชคเรื่องการเงินจากการเสี่ยงดวงก็มีนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะในช่วงเดือนตุลาคมน่าจะได้เห็นว่าแบบโชคใหญ่ๆเกิดขึ้นให้กับมิถุนนะครับ
ครับ ตุลาคม
ตุลาคมครับ
ถ้าให้สรุปภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับราศีมิถุนในช่วง ดวงครึ่งปีหลัง2566
ครึ่งปีหลังดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งลาภะโชคลาภเน้นโชคจากการงานเด่นๆแล้วก็โชคจากการเงินครับ
อือฮึ เรื่องของรักก็อย่างที่บอก
หลักก็มีเด็กมาติด
มีเด็กมาติดและเด็กหน้าตาดีด้วยเพราะฉะนั้นต้องทำงานให้หนักจะได้มีเงิน
ครับผมเด็กหน้าตาดี ไปเลี้ยงเด็ก
มาดูแลเด็ก
ใช่ครับผม <laughs> แต่เขาก็อาจจะอยากให้เด็กมาเลี้ยงเขา
<laughs> เป็นวัฏจักรนะ เออ
แต่ว่าดวงเขาต้องไปเลี้ยงเด็กก็ได้
ไม่เหมือนพฤษภที่ผู้ใหญ่จะมาเลี้ยงเรา
ไม่เหมือนพฤษภ ครับผม
โอเคอ่ะไปต่อราศีตัวเองแล้วอ่ะ